วิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลยูโรป้าลีกเกมคู่ระหว่างโอลิมปิก มาร์กเซยพบไบรตัน คืนวันพฤหัสบดีที่ 5 ตุลาคม 2023 เวลา 5:45 ก็มีการแข่งขันฟุตบอลยูโรป้าลีกประจำฤดูกาล 2023-2024 โดยเป็นการแข่งขันกันในกลุ่ม B กับการเจอกันระหว่างทีมโอลิมปิก มาร์กเซยจากฝรั่งเศส ที่จะได้เปิดสนามสตาร์ทเวโลโดมบ้านของตัวเองต้อนรับการมาเยือนของทีมไบรตันจากอังกฤษ ในส่วนของการเจอกันในเกมนัดนี้ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกของทั้งสองทีม สำหรับรายละเอียดความพร้อมของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรนั้นก็มาติดตามกันได้เลย มากันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนเลย โอลิมปิก มาร์กเซยปัจจุบันพวกเขานั้นก็อยู่ในอันดับที่ 2 ของกลุ่ม B โดยลงสนามไปแล้ว 1 เกมเสมอ 1 เกม มี 1 คะแนน ในส่วนของผลงาน 5 เกมหลังสุดของพวกเขาจากการลงสนามในรายการนี้นั้นก็เก็บชัยชนะได้ 1 เกม เสมอ 3 เกม แพ้ 1 เกม ส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดของพวกเขาจากทุกรายการนั้นเสมอ 3 เกม แพ้ 2 เกม ไม่ชนะใคร โดยการลงสนามในเกมนัดล่าสุดของพวกเขานั้นก็บุกไปแพ้ให้กับทีมโมนาโกมาด้วยสกอร์ 2-3 ในศึกลีกเอิง สำหรับความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่นในเกมนัดนี้ตัวหลักที่คาดว่าจะได้ลงสนามนั้นก็นำโดยวาลองแตงลงซีเย่อามีนอาลิสอิลิมันเอ็นดีไอวิตินยาคัวคินกอเลอามากันที่ความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนไบรตันกันบ้าง อันดับในตารางคะแนนของกลุ่มปัจจุบันพวกเขานั้นอยู่อันดับบ๊วยของกลุ่ม โดยที่ลงสนามไปแล้ว 1 เกมแพ้ 1 เกมยังไม่มีคะแนน ส่วนผลงานในรายการนี้พวกเขานั้นก็เพิ่งเคยลงสนามไป 1 ครั้งกับเกมนัดล่าสุดที่พวกเขานั้นก็เปิดบ้านแพ้ให้กับทีม AEK เอเธนด้วยสกอร์ 2-3 ในส่วนของผลงาน 5 เกมหลังสุดของพวกเขาจากทุกรายการนั้นก็เก็บชัยชนะได้ 2 เกมแพ้ 3 เกม ในส่วนของการลงสนามในเกมนัดล่าสุดของพวกเขานั้นก็บุกไปแพ้ให้กับทีมแอสตันวิลล่ามาแบบขาดลอยด้วยสกอร์ 1-6 ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีก สำหรับความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่นนั้นคาดว่าจะมีการส่งตัวสำรองลงสนามเป็นหลักนำโดยซิมงอาดินกาเจ้าเปโดอันซูฟาติ อีแวนเฟอร์กูสัน ในส่วนของความน่าจะเป็นของเกมนัดนี้ โอลิมปิกมาร์กเซยเป็นฝ่ายเอาชนะไบรตันได้ด้วยสกอร์ 2-0